ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงขนคิ้วที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ เพราะมีส่วนผสมสำคัญมากมายที่ช่วยให้ขนคิ้วแข็งแรงและหนาขึ้น ไม่หลุดร่วงง่ายอย่างเช่น สารสกัดแอปเปิลสเต็มเซลล์ที่ช่วยยืดอายุให้กับขนคิ้ว ช่วยให้ขนคิ้วมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง สำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการบำรุงและต้องการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน ปลอดภัยควบคู่ด้วยจุดเด่น ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและสารเคมีอันตรายพร้อมผ่านการทดสอบจากจักษุแพทย์แล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคือง จุดด้อย ราคาค่อนข้างสูง ผลิตภัณฑ์นี้มีความพิเศษตรงที่เป็นไพรเมอร์สำหรับคิ้ว ที่ทั้งช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนาน และยังช่วยบำรุงขนคิ้วของคุณให้ดูหนาขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมปรับสภาพขนคิ้วให้เงางามเรียงเส้นสวยพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมในทุกๆวัน ในส่วนของการใช้งานคุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ทั้งก่อนการแต่งหน้าในตอนกลางวัน และใช้สำหรับการบำรุงขนคิ้วในตอนกลางคืน จุดเด่น สามารถใช้บำรุงขนคิ้วและเป็นไพรเมอร์ไปในตัว พกพาได้สะดวกจุดด้อย ปริมาณค่อนข้างน้อย ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงขนคิ้วสูตรสารสกัดจากดอกอัญชัน ใบหมี่ กระเมงและสารต้านอนุมูลอิสระเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่วยบำรุงให้ขนคิ้วดูหนานุ่มดูสุขภาพดีทั้งยังผ่านการทดสอบการระคายเคือง และปราศจากสารกันเสียพาราเบนน้ำหอมและสีสังเคราะห์จึงใช้ได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลค่ะ เหมาะมากสำหรับผู้ที่มองหาเซรั่มบำรุงคิ้วจากธรรมชาติ ใช้งานง่าย ราคาประหยัดผู้ใช้หลายคนเห็นผลลัพธ์ได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ด้วยจุดเด่น ปราศจากสารที่อาจก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิวหนัง ราคาประหยัดจุดด้อย เหมาะกับใช้ในตอนกลางคืน สำหรับการบำรุงคิ้วถ้าหากมีการเริ่มการบำรุงตั้งแต่ยังเด็กก็จะทำให้ขนคิ้วนั้นแข็งแรง ดกดำและหลุดร่วงได้ยาก ซึ่งทางแบรนด์ไออุ่นก็มีผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงขนคิ้วที่สามารถใช้กับเด็กเล็กได้อย่างปลอดภัย เพราะเซรั่มนั้นใช้สารสกัดจากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีปลายหัวแบบพู่กันที่สามารถทาลงบนคิ้วได้อย่างทั่วถึง ทำให้สามารถบำรุงผิวบริเวณขนคิ้วได้ และยังสามารถใช้บำรุงขนตาได้อย่างปลอดภัย จุดเด่น ใช้สารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยต่อผิวบอบบาง บำรุงขนตาได้จุดด้อย หัวแปรงพู่กันอาจจะทำให้เหนียวเหนอะหนะในการใช้งาน ช่วยดูแลรักษาขนคิ้วให้งอกงามดกดำและแข็งแรงขึ้นอย่างปลอดภัย มีสารสกัดจากสมุนไพรที่สำคัญสี่ชนิดได้แก่มะกรูด ดอกอัญชัน ว่านหางจระเข้ และดอกซากุระพร้อมสารสกัดพิเศษจากแพลงก์ตอนทะเล นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาคิ้วบางสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องทั้งผู้ใหญ่และเด็กอายุสามขวบขึ้นไปสามารถใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาผมบางได้ จุดเด่น ใช้ในการบำรุงผมได้เห็นผลจริงเหมาะกับคนที่มีปัญหาคิ้วบางจุดด้อย เป็นแบบขวดหยดอาจทำให้ใช้งานได้ยาก คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด